เมื่อพายุหมุนถึงคราวสงบ คราวนี้ก็เป็นเวลาของคลื่นทะเลที่หลายคนนั้นเรียกร้องกันมากที่สุด เขาคือวีรบุรุษหมายเลข 5 ผู้สานต่อที่ต้องแลกมาด้วยความฝันและลมหายใจ จนเกือบจะทิ้งชีวิตไปกับความสิ้นหวัง แต่เพราะอะไรจากเงามืดจึงกลายเป็นแสงสว่าง และทำไมเสียงแห่งท้องทะเลจึงเป็นทางออกเดียวสำหรับเขา ทั้งหมดจะถูกนำมาเล่าผ่านคลิป Tokudocument เมื่อถึงคราวที่คลื่นโหมกระหน่ำการต่อสู้ของนักรบสีเงินก็ได้เริ่มขึ้น
คนที่จะสู้กับพวกก๊อตมีเพียงเขาเท่านั้น และคนที่จะทำลายก๊อตได้ก็มีแต่เขาเพียงคนเดียว จงสู้ต่อไปจินเคสุเกะ
หลังจาก KamenRider ถูกยกให้เป็นแฟรนไชส์กระแสหลัก ทางโตเอะจึงขยายกลุ่มไปยังตลาดของเล่นของสะสม เพื่อรายได้จากอีกหลายช่องทาง ดังนั้นชื่อจึงเป็นส่วนสำคัญ เพราะถ้ามันเรียบง่าย branding ก็จะไม่น่าจดจำ อาจารย์นิชิโนโมริจึงลองประยุกต์หมายเลขจากอาราบิกให้กลายเป็นตัวอักษรแบบโรมัน จนเกิดเป็นชื่อแรก เรียกว่า Double ซึ่งจะมีที่มาจากการเอาตัว V มาต่อกัน แต่พอไม่เข้ากับภาพลักษณ์ เขาจึงลองปรับตัว V ให้เป็นภาพสะท้อน จนออกมาเป็นไอเดียให้กับชื่อสุดคลาสสิก อย่าง Kamen Rider X เพียงแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะขอเรียกเขาด้วยชื่อสั้นๆ อย่าง X-Rider ตัวแทนแห่งความล้ำสมัย และความแตกต่างทางวัฒนธรรม เพราะรอบนี้ทีมงานต้องการนำท้องทะเลมาผสมกับความเป็นไซบอร์กทำให้ต้นแบบอย่างนักรบตั๊กแตนถูกเปลี่ยนมาเป็นจักรกลหอยทาก ซึ่งถ้ามีหน้าตาแบบนี้ของเล่นคงจะขายกันไม่ออกพอดี อาจารย์นิชิโนโมริจึงลองใช้แมงดาทะเลมาออกแบบหน้ากากให้ใหม่ แล้วทาสีเงินลงบนตัวชุด เพื่อให้เหมือนกับหุ่นยนต์ในหนังไซไฟ ส่วนถุงมือและถุงเท้า ตอนแรกจะเป็นสีฟ้าและสีแดง แต่ว่าภายหลังก็ถูกเปลี่ยนมาใช้เป็นสีดำอย่างที่พวกเราคุ้นตา อย่างไรก็ตาม เมื่องานเบื้องต้นลงตัวหมดแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องเฟ้นหานักแสดงนำของเรื่องนี้ โดยในตอนนั้นทีมงานจะเลือกคุณฮายามิเรียวตั้งแต่แรก เพราะอาจารย์นิชิโนโมริถูกใจ character ภายนอก ซึ่งจะมีความมาดเข้ม เด็ดเดี่ยว และยังกล้าแสดงฉากแอคชั่นด้วยตัวเอง นั่นเลยทำให้ทีมงานตอบรับการออดิชั่นของเขาในทันที
เคสุเกะ การต่อสู้กำลังใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว แกอาจจะต้องพบกับเรื่องยุ่งยากมากขึ้นนะ
จินเคซุเกะ ลูกชายคนสำคัญของศาสตราจารย์สาขาหุ่นยนต์ นามว่าจินเคทาโร่ นักวิทยาศาสตร์ที่ตกเป็นเป้าหมายขององค์กรอันชั่วร้าย อย่างพวกก๊อต นั่นเลยทำให้สองพ่อลูกถูกลอบสังหารอย่างไร้ความปราณี นับเป็นจุดเปลี่ยนที่ส่งผลให้ชีวิตของจินต้องพังทลาย ทั้งที่เขากำลังจะญาติดีกับพ่อ
ไม่ได้อยากช่วยหรอกนะ แต่เกรงว่าถ้าเกิดพลาดไปจะแย่เอา
และเปิดใจให้กับสาวผู้เป็นที่รัก จากนั้นก็ออกเดินทางทำตามความฝันที่วาดไว้
นี่คุณเรียโกะ ผมคิดว่าสักวันหนึ่งผมจะล่องเรือเที่ยวรอบโลกอ่ะ
แต่แล้วทุกอย่างกลับกลายเป็นภาพเงาจางๆ ที่กำลังจะค่อยๆเลือนหายไป เมื่อความตายกำลังจะมาเยือน ศาสตราจารย์เคทาโร่ก็ยอมใช้ลมหายใจสุดท้าย ผ่าตัดดัดแปลงให้ลูกชาย เพื่อฟื้นคืนชีพ และเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นไคซ็อกซ์หรือ KamenRider X ตำนานบทใหม่จากนักรบแห่งท้องทะเล
เคสุเกะ ตอนนี้แกไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วนะ
ฮะ
ตอนนี้แกได้ถูกดัดแปลงให้เป็นมนุษย์แปลงไปแล้วนะ
มนุษย์แปลงเหรอ
และชื่อของแกก็คือ KamenRider X
KamenRider X
แต่ว่าในขณะเดียวกัน พ่อของเขาก็ได้เสียชีวิตลง เหลือไว้เพียงฐานทัพใต้ทะเลลึก อย่างจินสเตชันเพื่อคอยเฝ้าสอนและบอกลาเจ้าลูกชาย ก่อนที่ในเวลาต่อมา จินก็ยอมทำลายที่แห่งนี้ เพื่อก้าวต่อไปด้วยอุดมการณ์ของตัวเอง
ขอบคุณครับพ่อ ผมจะต้องเป็น X-Rider ที่สมบูรณ์แบบให้ได้ คอยดูนะครับ
โดยในเฟสแรก X-Rider จะคอยต่อสู้กับพวกก็อตเพื่อหาคำตอบว่าทำไม คนรักอย่างเดียวโกะถึงทรยศไปอยู่กับพวกปีศาจ และความลับของสาวหน้าเหมือนอย่างคิริโกะ เธอนั้นเป็นใครกันแน่ทำไมถึงต้องมาช่วยเขา
คุณน่ะไม่มีเวลามาให้เสียใจเรื่องคุณพ่อ หรือมาไล่ตามคนรักอยู่แบบนี้หรอกนะคะ
ด้วยความสับสนกับชีวิตและยังหาเป้าหมายที่ชัดเจนไม่ได้ จินเลยต้องมีกองหนุน อย่างคุณลุงทาจิบาน่าโทเบผู้เป็นเหมือนที่ปรึกษาและคอยสอนวิชาต่างๆให้กับเขา เรียกได้ว่าภาคนี้คุณลุงโทเบ้โคตรจะสำคัญเป็นพิเศษเลยล่ะครับ
ฉันคือเทจิบาน่าโทเบ้ที่ดูแล KamenRider หมายเลข1หมายเลข2และ V3 คราวนี้ก็ถึงตาของจินเคสุเกะละถ้าฝึกให้ดีเขาต้องเก่งกว่าพวกคนโกแน่
จนกระทั่งความจริงถูกเฉลย เพราะเลียวโกะคืออินเตอร์โพลที่แฝงตัวเข้ามา ซึ่งเธอนั้นต้องยอมถูกดัดแปลง และละทิ้งความรู้สึกที่มีต่อจิน เพื่อทำภารกิจลับขั้นสุดยอด แต่หลังจากถูกเปิดโปง เธอก็ถูกสังหารโดยหัวหน้าใหญ่ ส่วนคิริโกะซึ่งเป็นน้องสาวฝาแฝดก็ต้องจบชีวิตลง เพราะมาปกป้องจิน เขาจึงสาบานกับตัวเองว่าจะต้องทำลายองค์กรก๊อตลงไปให้จงได้
ไม่ว่าจะซ่าเด็กขนกรีแข็งแกร่งขนาดไหน ฉันก็จะทำลายมาให้หมด
หลังจากนั้นก็จะเป็นจุดขายหลักของเรื่องราว โดยการต่อสู้ของ X-Rider จะแตกต่างกับเหล่ารุ่นพี่อย่างสิ้นเชิง เพราะเขาจะถูกนับเป็นคนแรกที่ใช้อาวุธประจำตัวอย่าง Raiden Gift ซึ่งจะแบ่งออกมาได้อยู่ 3 โหมด ตั้งแต่กระบอง Raiden Stick ดาบเซเบอร์ Raiden Whip และเชือกถัก Raiden Rope แต่ความจริงแล้วการดึงอุปกรณ์ของ X-Rider ออกมาจากเข็มขัดเส้นหลัก นอกจากจะใช้เป็นอาวุธ มันยังเปิดกลไก ในการเพิ่มพลังชั่วคราวให้กับเขา เพราะค่าพลังดั้งเดิมจะไม่ได้สูงเท่ากับพวกฮอปเปอร์ทั้ง 3 คนแรก นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมการเปลี่ยนร่างของจินถึงเลือกใช้วิธี set up แทนการแปลงร่างแบบคนอื่นๆ ส่วนท่าไม้ตายก็จะต้องปรับอาวุธให้เป็น long pole เพื่อใช้เพิ่มแรงส่งให้กับลูกเตะอย่าง X Kick
X Kick
โดยเมื่อออกฉายไปสักระยะ หลังจบ phase การต่อสู้กับอพอลโลไกความนิยมก็เริ่มจะลดลง จนทีมงานต้องให้คาซามิ หรือ KamenRider V3 กลับมาช่วยเหลือรุ่นน้อง โดยการผ่าตัดรักษาติดตั้งวงจรเสริมพลังอย่าง Mercury Power และถ่ายโอนเลือดเข้าสู่ร่างกายของจิน เพื่อให้เขานั้นมีพลังมากกว่าเดิม จนสามารถเปิดสวิตช์ในการแปลงร่างเหมือนกับคนอื่นๆ
แปลงร่างพลังใหม่
และยังมีท่าไม้ตายใหม่
กงล้อนรกสูญญากาศ
เป็นตัวเรียกกระแสจากเด็กๆทางบ้าน จากนั้นก็สร้างเซอร์ไพรส์โดยการพาอิจิมอนจิฮายาโตะหรือ KamenRider หมายเลข2กลับมาช่วยรุ่นน้องอีกแรง
รุ่นพี่เจมันจิจงดูการแปลงร่างของฉันให้ดี
จนกระทั่งในช่วงท้าย เมื่องบประมาณเริ่มจะถึงขีดจำกัด ทีมงานเลยเปลี่ยนแผนให้เรื่องนี้เป็นเหมือนสะพานเชื่อมไปสู่ยุคใหม่ของวีรบุรุษ แม้จะเป็นเรื่องน่าเสียดาย เพราะ X-Rider ถือเป็น production ที่ดีมากในสายตาเรา ทั้งมุมกล้อง งานแสดง และฉากแอคชั่น แต่เพราะหลายอย่างไม่ถึงเป้าหมาย KamenRider X เลยต้องรีบเอาชนะ King Dark แล้วตัดจบลงไปที่ 35 ตอน ซึ่งนับว่าน้อยที่สุดในเวลานั้น
เอาละทุกคน ใกล้ถึงจุดไคลแม็กซ์เต็มทีแล้วนะ ตอนนี้เป็นตอนที่สนุกที่สุดเลยทีเดียวล่ะ
แต่แล้วก็ครบรอบ 40 ปี ที่ทำให้แฟนๆ ของ X-Rider สามารถกลับมายิ้มกันได้อีกครั้ง ปี 2014 คุณฮายามิเรียวได้กลับมาเป็นคุณหมอจิน นายแพทย์ผู้ปกป้องความฝันของเด็กๆ
สิ่งที่ผู้ใหญ่อย่างพวกเรา ควรปกป้องที่สุดคือ อนาคตของพวกเด็กๆไม่ใช่เหรอ
โดยเขาจะกลายเป็นคนที่อ่อนโยนและชัดเจนกับเป้าหมาย ดังนั้นเมื่อเห็นความสับสนของทาคุมิ มันก็คงชวนให้นึกถึงตัวเองในอดีต ราวกับเป็นภาพสะท้อนแห่งกาลเวลา เพียงแต่ว่าโชคชะตาดันกำหนดให้พวกเขาต้องมาเป็นศัตรูของกันและกัน ผู้ชมเลยได้เห็นการต่อสู้ของตัวแทนหมายเลข 5 ระหว่างโชวะและเฮเซ
อ่อนหัดเกินไป แทนที่จะมัวถอนหายใจนึกถึงอดีต ก็จงคิดถึงอนาคตซะ
แต่หลังจากสงครามไรเดอร์นั้นจบลง X-Rider ก็ยอมรับในตัวของไฟส์แล้วยกให้เป็นพันธมิตรที่คู่ควร
หากยังสับสนอยู่แล้วก็จงไปดูทะเลซะ
เออ แต่ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
นับเป็นบทตำนานที่ใครหลายคนยังจดจำได้อย่างดี แม้จะดูเรียบง่ายและไม่ได้หวือหวามากนัก แต่สำหรับแฟนๆของ X-Rider นี่คงเป็นหนังสือเล่มโปรดที่สมบูรณ์แบบที่สุด ซึ่งเราก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถเติมเต็มวันวานให้กับพวกคุณ เหล่าสาวกแห่งนักรบสีเงิน
ถึงเวลาที่ผมต้องออกเดินทาง เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ตามรอยรุ่นพี่ไรเดอร์ทั้งสองแล้ว และวันหนึ่ง ผมจะกลับมาที่นี่อีก จนกว่าจะถึงวันนั้น ผมลาก่อนนะครับ
ทั้งหมดนี้คือตำนานบทใหม่ของวีรบุรุษแห่งท้องทะเลลึก KamenRider X ซึ่งเพราะอะไรคุณถึงชอบตัวละครนี้ก็คอมเมนต์บอกกับเราได้ และถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like and share กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ที่กำลังจะตามมา ส่วนใครที่อยากตามติดข่าวสาร เพจของเราก็ยินดีต้อนรับ เพราะ AICONIC คือแหล่งรวมข้อมูลของ Tokusatsu ไม่เพียงแค่ความสนุก แต่ยังมีเรื่องราวพิเศษอีกมากมาย แล้วไว้เจอกัน